ตัดสินใจค่ะทำฟาร์มเนี่ยในช่วงเวลากลางคืน ตอนกลางวันก็เจาะกล่องโฟมเตรียม แต่เนี่ยแหละค่ะ พอตอนกลางคืนไม่ได้นอน ตอนกลางวันมาทำงานหนักแบบนี้อากาศร้อนๆก็เป็นลมนะคะหัวฟาดพื้นลงไปแบบนี้เลยค่ะ
มากเลยแล้วนี่ ไปหาหมอหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงค่ำนะคะ คุณเคนโดก็บอกว่าพอเริ่มตกค่ำมาเนี่ยเริ่มมีอาการปวดหัว ปวดคอนะคะ แล้วก็ร้าวลงมาบริเวณกระดูกสันหลังค่ะ จึงรีบไปหาหมอนะคะ แล้วก็ได้มีการทำ CT สแกนค่ะ พอหลังจากทำ CT สแกนเรียบร้อยผลออกมา ปรากฏว่าโชคยังดีนะคะ ปกติดีไม่มีตรงไหนที่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงค่ะ ซึ่งคุณหมอนะคะก็ได้มีการบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการพักผ่อนไม่พอค่ะ ทานอาหารไม่ตรงเวลาแล้วก็ยังขาดสารอาหารอีกด้วยนะคะ ซึ่งหมอเนี่ยก็ขอให้ทางคุณเคนโดเนี่ยปรับพฤติกรรมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ แล้วตกลงมาจากที่สูงเนี่ยอาจจะอันตรายได้ถึงชีวิตเลยนะคะ
ไม่ไหวอย่าฝืนจริงๆนะร่างกายเราเนี่ยมีอยู่ร่างกายเดียวไง
ถูกต้อง
มันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแล้ว
ใช่แล้ว
ป้องกันตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยมันจะรักษาไม่ทัน การไว้ดีก็แก้นะครับถ้าแย่เดี๋ยวเราจะแก้ไม่ทันนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารจากพวกเราทีมผู้ประกาศข่าวของ The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen นะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับส่งกลับไปยังพี่นพจรสนะครับพี่อารีลาและก็พี่เจตนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับนี่ฮะเมื่อกี้
ยอดเยี่ยมจริง
ใช่นะฮะทุกคนก็ตอนนี้ทำงานกันหนักฮะสู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อครอบครัวให้กำลังใจพี่เคนโดให้กำลังใจคนตรงกลางด้วย หนักเหลือเกินนะไม่ใช่แบบอ่านข่าวแล้ววูบลงไปไม่เอานะฮะ
ยัง
แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆ Next Gen ด้วย
ครับผม
อย่าลืมให้กำลังใจน้องๆ Next Gen ด้วยนะคะ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี่คือทีมสีส้มแล้วเดี๋ยวรอดูจะมีอีกทีมหนึ่งเข้ามาประกบคู่เหมือนกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงนี้พักแป๊บเดียวแล้วตามข่าวสารอื่นๆต่อมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พลูตาหลวงสัตหีบชลบุรีอุกอาจขนาดไหนแก๊ง เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วประกบยิงลูกหนี้เกือบตายปั๊มหัวใจกันอยู่กลางตลาดแบบนี้เดี๋ยวมาตามช่วงหน้าฮะ
ถึงคุณจะถูกชนแค่ครั้งเดียวแต่สมองเปรียบเหมือนถูกกระแทกทุกทิศทุกทางทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าที่คุณคิด กันน็อกก่อนขี่
อัดกันสักคุ้มเลย
คุ้มขนาดนี้ไม่แชร์ได้ไง KFC Chicken Share เพียง 99 บาท ถึง 24 มกราคม 2567
ผมชอบยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลเพราะช่วยป้องกันฟันผุดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปากได้โอเคเลย
ใช่ค่ะ ใช้เพียงเล็กน้อยก็หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
หอมเย็น double mint ด้วยโอเค
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
สวัสดีสิ้นปีอร่อยคุ้ม สั่งเลย GrabFood ทุกวัน ลดฉ่ำ 80% ไม่อั้นเมนูฮิตเริ่มเพียง19 บาท
ใส่โค้ดลดเพิ่ม CU Mega ถึง 17 ธันวาคมนี้ สั่งเลย
ติดตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ตั้งแต่เวลา 13:50 น.เป็นต้นไป ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
ชื่นใจไทยแลนด์เสาร์นี้ชวนไปชื่นใจกันที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
โอ้เข้ามามันจะเป็นโถงใหญ่ๆเลยนะคะตกหินโอเปร่า ปึ๊บนี่ใหญ่เบิ้ม ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะโนว่าน่าจะชอบนะ
ติดตามได้ในชื่นใจไทยแลนด์วันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนนี้เวลา 9 โมงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ
อมรินทร์ทีวี
Nine In Readers Award 2023 งานประกาศรางวัลหนังสือที่สุดแห่งปี ซึ่งมาจากผลโหวตโดยตรงจากนักอ่านตัวจริง กับ 13 รางวัลที่ครองใจนักอ่าน โดยมีสาขาหนังสือเข้าชิงดังต่อไปนี้ เริ่มเปิดโหวตพร้อมกันทางช่องทาง www.naiin.com และประกาศผลในงานสนามอ่านเล่น ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ในวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 แล้วมาร่วมโหวตหนังสือที่คุณชื่นชอบกันเยอะๆนะคะ
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่ มี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมใยอาหาร PDX
ไอ้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
ของพวกเนี้ยไปซื้อมาจากไหน
ก็ช็อปที่ช้อปปี้ไงลดใหญ่มากถูกสุดแห่งปีโค้ดส่วนลด 2,000 โค้ดลดเพิ่ม 50% 11-15 พฤศจิกายนนี้ซื้อเลยที่
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ ชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ใหม่ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน ใหม่ดาวนี่
สนับสนุนโดยอามิคอฟ ตัวยาคาร์โบซิสเทอีนละลายเสมหะบรรเทาอาการไอ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200% ต่อขวด ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล All New Yaris Cross
วันเกิดจริง ๆ แล้วบรรยากาศการฉลองส่วนใหญ่เป็นไปอย่างชื่นมื่นแล้วก็คึกคักนะคะ อย่างชายหญิงคู่หนึ่งเนี่ยเขาก็ไปฉลองกันที่ร้านอาหารมาก่อน แต่ผู้หญิงเห็นว่าตอนอยู่ร้านทำไมผู้ชายเนี่ยไปเต้นไปหยอกล้ออยู่กับสาวโต๊ะอื่น พอกลับมาที่ห้องทะเลาะวิวาทกันฝั่งฝ่ายหญิงเอามีดจ้วงแทงฝ่ายชายแล้วหนีไป ทิ้งฝ่ายชายเอาไว้โดยมีเพื่อนประคองร่างกายมีอาการบาดเจ็บที่ลำตัวเลือดไหลเต็มพื้นทางเจ้าหน้าที่